รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิต double กับบัตรเครดิตไทยพาณิชย์แพลตินัม มิตซูบิชิ สเปซวากอนใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รายการ First Class by ปิ่นโตแถวเล็กวันนี้ยังอยู่ที่เกาะบินตันเหมือนเดิมนะครับ แขกรับเชิญพิเศษของผมก็ยังเป็นคุณเชอรี่เช่นเดิมนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เห็นวิวตรงนี้ชอบไหมครับเชอรี่
โอ้โห แน่นอนค่ะพี่อิง พี่อิงดูสิคะ บรรยากาศสวยขนาดนี้เนี่ย ใครมาแล้วจะไม่ติดใจบ้างคะ แต่ว่าเชอรี่ได้ข่าวมานะคะ ว่าพี่อิงบอกว่าจะพาเชอรี่เนี่ยไปปล่อยเกาะใช่ไหมคะ
<laughs> เก่งมากเลยเดาถูกน้อง คือวันนี้เรายังอยู่ที่เรื่องราวของเกาะบินตันใช่ไหมครับแล้วข้างๆเนี้ยมีเกาะเล็กๆ ที่ชื่อว่าเกาะเบญจงัด
ชื่ออะไรนะคะ เกาะเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ภาษาไทย เป็นภาษาอินโดนีเซียว่าเบญจงัดมีความสำคัญมากเลยในแถบนี้จริงๆ
ชื่อแปลกจริงนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราอย่ารอช้ารีบไปดูกันเลยดีไหมคะ
ไปเลยครับขึ้นเรือกันเลยดีกว่าครับไป
ไปเลยค่ะ
เรามาถึงเกาะเบญจงัดแล้วนะครับ
ที่นี่มีอะไรน่าสนใจมั้งคะพี่อิง
โอ้มีมากเลยเชอรี่ มีทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แล้วก็เรื่องวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่
อืม
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ คือมัสยิดรายาสุลต่านรีอัลนะครับ ที่อยู่บนเกาะเบญจงัดนะครับ
ค่ะ ที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องให้ความเคารพสถานที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างพี่อิงเนี่ยแต่งกายโอเคผ่านเรียบร้อย
ใส่กางเกงขายาวเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าผู้หญิงนะคะจะต้องเปลี่ยนเป็นสโลงหรือผ้าถุงหรือกระโปรงยาว
ที่ตรงนี้นะครับสถาปัตยกรรมของตัวมัสยิดที่นี่เนี่ยได้รับอิทธิพลจากชวา ก็คืออินโดนีเซีย ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับทางมาเลเซียนะครับ
และอย่างตรงป้ายทางเข้าด้านหน้าที่เมื่อกี้เดินมาค่ะพี่อิงทำไมเขาถึงบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นมัสยิดหลวงคะ
ครับ อ๋อก็เพราะว่าตรงนี้เนี่ยสร้างในสมัยสุลต่านอับดุลรามันที่พี่บอกว่าประมาณ 150 ปีเนี่ยครับ
อ๋อ ตั้งแต่ปีคศอะไรคะเนี่ย
ประมาณ 1844 ครับ
อายุนานมากๆ แล้วก็คนก็มาที่นี่กันเยอะพอสมควรเลยนะคะเนี่ย
อ๋อใช่สิครับ เพราะว่าในแถบทางด้านหมู่เกาะรีอาวหรือทางด้านแม้กระทั่งที่จาการ์ตานะครับใครๆที่มาเนี่ยจะต้องหาโอกาสมาสักการะมาละหมาดที่นี่ทำละหมาดด้วย
แปลว่าเราก็โชคดีที่ได้มาที่นี่ด้วย
ได้มาเที่ยวชมนะครับฮะ
ค่ะ ที่เราเห็นกำแพงผนังที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้ไข่ขาวสร้างอ่ะคุณผู้ชมงงแล้วพี่อิงอะคะ
โอ้ โอ้ไข่ขาวเหรอ
ใช่ ก็คือว่าจริงๆเนี่ยเขาใช้ไข่ขาวเป็นตัวประสานปูนซีเมนต์ค่ะ อย่านึกว่าเอาไข่ขาวเนี่ยมาทำเป็นกำแพงได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสาเหตุที่เขาเอามาทำก็เพราะตอนทำเนี่ยมีคนเอาไข่มาบริจาค และยังไม่พอนะคะ สีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยแทนอะไรคะพี่อิงสัญลักษณ์เนี่ย
อ๋ออย่างนี้พอไหวพอไหว
อืม
สีเขียวแทนสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลาม
ค่ะ
สีเหลืองเนี่ยแทนราชวงศ์ของมาเลนะครับที่ตอนนั้นครองอยู่ตรงนี้
อืมอืม หลังจากที่เราชมมัสยิดกันเสร็จแล้วนะคะพี่อิงเดี๋ยวจะพาเชอรี่ไปเที่ยวไหนคะ
ก็พี่จะพาเชอรี่ไปนั่งรถเบจะครับเกาะนี้เนี่ยเล็กนิดเดียวเกาะเบญจงัดเนี่ยนะครับก็เลยไม่มีรถยนต์มีแต่สามล้อแล้วก็มอเตอร์ไซค์และพาหนะที่เราจะพาเราไปเที่ยวได้คือตัวเบจะเท่านั้นเอง
อ๋อ ค่ะ
พี่จะพาเชอรี่ขึ้นไปดูป้อมปราการของชาวดัชซึ่งสมัยก่อนนี้เขามาปกครองอยู่แถวนี้นะครับ
อืม
นี่ครับปืนใหญ่คือชาวดัชเนี่ยมาสร้างไว้ตอนนั้นทหารนี่เขามาสร้างไว้เมื่อปีคศ1782ทั้งหมดก็225ปีเข้าไปแล้วนะครับตรงกับสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ
อืม อ๋อโอ้โฮนานนานมากๆค่ะ
ใช่ครับนานมากเลยก็สมัยนั้นเนี่ยมีปืนใหญ่อยู่ทั้งหมดราว200กระบอกนะครับโดยรอบเลยนะครับ
ค่ะ แต่ว่าเท่าที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะพี่อิงจะมีเหลืออยู่ประมาณ9-10กระบอกเองอะค่ะที่เหลือเนี่ยไปไหนหมดคะ
90 กระบอกแรกเนี่ยไปที่สิงคโปร์ตอนนั้นที่อังกฤษได้เป็นอาณานิคมนะครับทางดัชหรือฮอลแลนด์เนี่ยเขาขายให้ที่เหลือเนี่ยไปที่จาการ์ตาก็เหลืออยู่เป็นอนุสรณ์แค่9
ค่ะ อืม
ถึง 10 กระบอกเนี่ยครับ
ให้แบบว่าเวลาคนมาเที่ยวหรือเด็กๆรุ่นหลังๆเนี่ยได้รำลึกถึงบ้าง
ครับ
ตรงนั้นก็มีอีก2กระบอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่ครับเชอรี่อีก2กระบอกที่มุมด้านเหนือนี่ด้าน
อืม
ตะวันตกเฉียงใต้
ใช่เขาจะเลือกตั้งปืนใหญ่ไว้ตรงชัยภูมิที่ดีๆจริงๆด้วยนะคะอย่างตรงนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
หลังจากที่เราชมเรื่องราวความน่าสนใจบนเกาะเบญจงัดกันแล้ว เราก็เดินทางกันต่อไปยังโอเลโอเล่พลาซ่าแหล่งช้อปปิ้งสำหรับคนที่อยากจะซื้อของฝากหรือของที่ระลึก สินค้าส่วนใหญ่ของที่นี่ก็จะเป็นสินค้าในแบบพื้นเมืองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าพิธีกรของเราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านกันบ้างครับ
อันนี้มาจากเกาะสุมาตรานะครับเป็นตุ๊กตาคู่ชายหญิงนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ
น่ารักใช่ไหมครับ
อันนี้ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะน่ารักอ่ะ อ๋อเป็นเหมือนกับเป็นกระปุกใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นกระปุกใส่ของใช่ไหมครับ แหมไปประเทศไหนแถบนี้ก็มีงานแกะสลักไม้ทั้งนั้นเลยนะ
งานแกะเนี่ยก็คือทางเอเชียส่วนใหญ่แต่ว่าพูดถึงลวดลายอะไรเงี้ยจะแตกต่างกันนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ 100,000 รูเปีย
เอ๊ะพี่อิงคะพูดถึงเนี่ยมีของสวยๆที่เราชอบตั้งหลายอย่าง เราเอาไปเป็นของที่ระลึกให้คุณผู้ชมดีไหมคะ
ดีครับ เชอรี่ครับเราได้ของที่ระลึกหลายอย่างเลยนะพอแล้วนะเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ก่อนดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
มีบัตรเครดิตไทยพาณิชย์แพลทินัมใบเดียวเดินทางได้ทั่วโลกเลยครับยิ่งใช้ชีวิตยิ่ง double เลยนะครับ
ดีจริงๆเลยนะคะพี่อิง
ใช่จ้ะ
อังสนารีสอร์ท Sensing the Moment โทรศัพท์ 02 285 0611
ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ Tee Off ของหลุม8พา3นะครับหลุมแห่งนี้เนี่ยมีความงดงามที่สุดของสนามเลย ตรงนี้จะผสมผสานระหว่างธรรมชาติแล้วก็การท่องเที่ยวกับการอนุรักษ์เข้ารวมกันให้ได้นะครับ
ส่ง SMS จากต่างประเทศกลับเมืองไทยและทั่วโลกใกล้ไกลก็ 12 บาท น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มตราสิงห์
เมื่อกี้ที่เราไปเที่ยวเกาะเบญจงัดใช่ไหมคะเจลลี่รู้สึกว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถึงเรื่องธรรมชาติด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่หมดเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติกันอีก
อ๋อทราบแล้วที่นี่ก็มีศูนย์อนุรักษ์วิทยาของบัญญันทรีอยู่ในโรงแรมนี้เลยครับ
ใช่ค่ะแม่แต่ว่าตอนนี้นะคะเขาจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยให้คำแนะนำแล้วก็ต้อนรับเราแล้วจะพาเราเนี่ยไปทัวร์แถวๆนี้ด้วยค่ะ
อ๋อที่เป็นทัวร์นิเวศวิทยาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรารีบไปคุยกับเขาเลยดีไหมคะ
ไปพี่อยากไปเดินป่าแล้ว
ไปค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดี
สวัสดีค่ะ
Selamat pagi, welcome to Conservation Lab.
ครับ
My name is Mirza Pegu. I'm the environment naturalist.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Nice meeting you.
<laughs>
ที่นี่คือ ศูนย์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมลากูน่าบินตัน Conservation Lab ศูนย์แห่งนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อให้เป็นที่ศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติ และแลกเปลี่ยนความรู้ให้กับชุมชน เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำหรือสัตว์บก ตลอดไปจนถึงเรื่องของต้นไม้และพืชพันธุ์ต่างๆ เที่ยวที่นี่นอกจากจะได้ความสนุกแล้วยังได้ความรู้กลับไปอีกด้วยครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของศูนย์แห่งนี้จะพาไปดูวิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของที่นี่กันครับ
อันนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับต้นปาล์มใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เขาบอกว่าเป็นต้นปาล์มด้วย
อืม
คุณเมซ่าก็บอกเราว่า ไม้ของต้นมายัสเนี่ยนะครับเขาเอาไปทำเคลองเคลองนี่คือเป็นเหมือนแพเคลื่อนที่ของชาวประมงอ่ะเขาสร้างอยู่ในทะเลเอาไว้จับปลานะครับแล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
ต้นไม้ใหญ่4ต้นนี่นะครับชื่อท้องถิ่นเขาเรียกว่าเมรังตินะครับไม้นี้เนี่ยมีความสำคัญคือเอาไปใช้ในการก่อสร้างสร้างบ้านทำไม้กระดานอะไรแล้ว
อืม ทำเฟอร์นิเจอร์ด้วย
ครับแล้วที่สำคัญนะเวลาจะสร้างวิลล่าเนี่ยนะจะมีต้นไม้เนี่ยครับตรงนี้เลยครับคือต้นไม้ขึ้นตรงไหนเนี่ยเขาก็ไม่แตะมันก็สร้างวิลล่าให้ติดกันไปเลย
นี่ เขาบอกว่าเป็นการสร้างบ้านปรับให้เข้ากับต้นไม้ไม่ใช่ปรับต้นไม้ให้เข้ากับบ้าน <laughs> เอาต้นไม้เป็นหลักจริงๆแล้วนะคะแนวความคิดแบบนี้เนี่ยจะว่าไปก็คือเป็นความคิดที่ดีนะน่าจะเอาไปปรับใช้กับบ้านเราบ้างเนาะ
ใช่แล้ว ทุกที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วจากนี้เนี่ยเขาก็จะพาเราไปอีกโซนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโซนที่เขาอนุรักษ์ธรรมชาติหลีกเลี่ยงการตัดต้นไม้คือสร้างอะไรก็ไม่ไปรบกวนต้นไม้ครับตรงนี้จะผสมผสานระหว่างธรรมชาติแล้วก็การท่องเที่ยวกับการอนุรักษ์เข้ารวมกันให้ได้นะครับ
ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะมา
ต้นเมรังติเหมือนกันครับต้นนี้ครับคือเมรังติเหมือนกันเลย
ใช่ เป็นต้นไม้ของพื้นที่ที่นี่เลยใช่ไหมคะเป็นเนทีฟ
ใช่ครับเจ้าถิ่นครับไม้เจ้าถิ่นครับ
เป็นเจ้าถิ่น
เราเดินชมธรรมชาติกันแล้วก็อยากจะให้เชอรี่เนี่ยไปทำกิจกรรมท่ามกลางธรรมชาติบ้างนะครับ
ดีค่ะเชอรี่ชอบว่าแต่กิจกรรมที่บอกเนี่ยอะไรเหรอคะ
รับรองว่าเชอรี่ต้องชอบกันแล้วกันนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องรีบไปลองแล้วค่ะ
ได้เลยครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ส่งเชอรี่ตรงนี้เลยนะครับ
อันนี้ต้องไปเองเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยไปทางนี้เลยครับ
พี่อิงทำอะไรอยู่คะ
ก็ยืนชมวิวรอเชอรี่อยู่นะครับ
อ๋อ <laughs>
เป็นไงบ้างไปทำโยคะมา
โหยรู้สึกดีมากๆค่ะเพราะว่ามันแปลกมากที่เราได้มาทำโยคะแบบริมทะเลขนาดนี้
มองไปอย่างนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ
โยคะนี่ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพี่พาไปชมสนามกอล์ฟดีกว่าเป็นสนามกอล์ฟที่มีชื่อเสียงมากในเกาะบินตันเลย
ค่ะ ดีค่ะ
ไปกันเลยนะครับ
ไปเลยค่ะ
เรามาที่สนามกอล์ฟลากูน่าบินตันกอล์ฟคลับนะครับซึ่งเป็นสนามกอล์ฟชั้นนำที่เกาะบินตันเลยสนามกอล์ฟแห่งนี้ครับเชอรี่ออกแบบโดยนักกอล์ฟชื่อดังเลยชื่อว่าเกรกนอร์แมน
ค่ะ อืม จริงเหรอคะ
ก็เราก็เลยต้องเข้าไปดูหน่อยว่าความสวยงามของสนามกอล์ฟแห่งนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
ก่อนอื่นเราจะต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเพื่อให้เป็นนักกอล์ฟก่อนนะครับ
ค่ะ ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ Tee Off ของหลุม8พา3นะครับของสนามกอล์ฟลากูน่าบินตันกอล์ฟคลับครับ
ค่ะ
หลุมแห่งนี้เนี่ยมีความงดงามที่สุดของสนามเลย
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นที่ที่บรรยากาศสวยมากๆถ้าเกิดว่าเรามองไปทางด้านนี้นะคะเราก็จะเห็นทะเลจีนใต้ค่ะกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาแต่ว่าทางด้านนู้นนะคะพี่อิงก็จะมีเป็นบัญญันทรีบินตันด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ที่สำคัญที่สุดเขามีอะไรที่พิเศษมากๆพี่อิงทราบไหมคะ
ทราบครับเขา
ก็คือว่าอะไร
มีการจัดดินเนอร์เป็นธีมชื่อว่า
อืม
Dinner at 8 8 นี่คือหลุม8นะครับ
ใช่ ค่ะ
กำลังนั่งพักผ่อนอยู่ชายทะเล น้ำทะเลที่นี่สะอาดมาก นักท่องเที่ยวก็เยอะ เมื่อกี้เห็นเสื้อตัวหนึ่งสวยมาก และจะซื้อไปฝากนะ คิดถึง
อ้าวพี่อิงไปไหนมาคะ
ไปนั่งส่ง SMS หาคนที่บ้านอยู่ทางโน้นนะครับ
แหมส่ง SMS ทั้งวันเลยนะคะ
ก็มันถูกนี่ครับ ส่ง SMS ต่อครั้ง 12 บาทเท่านั้น จะใกล้จะไกลก็ราคาเดียวทั่วโลก
โอ้โห ดีจริงๆเลยค่ะ
งั้นเราไปกันต่อเลยนะครับ
ได้ค่ะ
Banyan Tree Sanctuary for the Senses โทร 02 285 0611
ตอนนี้เราก็กลับมาขับ ATV เป็น ATV แบบใหม่นะครับ แบบ First Class คือ ATV ตอนกลางคืนครับรับรองไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่ค่ะ
ก๊าซหุงต้มปตทปลอดภัยทุกถัง พลังเต็มทุกใบ
ตอนนี้เรายังอยู่ที่เกาะบินตันนะครับ อาหารของพื้นที่แถบนี้เนี่ยสามารถหารับประทานได้ที่เมืองไทยได้ด้วยครับ
ที่เมืองไทยนี่สามารถหาทานได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิครับ เพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยมีร้านอาหารเอเชียอยู่แห่งหนึ่ง ซึ่งขายอาหารของพื้นที่แถบนี้ไม่ว่าจะเป็นอินโด มาเลสิงคโปร์
น่าสนใจจริงๆเลยค่ะ
ครับ รับรองว่าอร่อยไม่แพ้กันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหาร MIT โรงแรมแกรนด์มิเลเนียมสุขุมวิทตรงถนนอโศกเนี่ยครับ
แล้ว MIT นี่คืออะไรเหรอคะพี่อิง
MIT ก็ย่อจาก Made in Thailand ครับ
อ๋อ
Made in Thailand ก็แปลว่าทำในเมืองไทยได้ทั้งหมดเลย คือคอนเซปต์ของร้านที่นี่เนี่ยเขาเป็นอาหารเรื่องเส้น เส้นจากนานาชาติเลยแล้วมาทำที่นี่ก็คือผลิตในเมืองไทยได้หมด
ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเส้นอะไรก็ตามหาทานได้ที่ไทยแลนด์
ใช่ครับ มากินที่นี่รับรองว่าได้เลยนะครับ
ค่ะ
มาแล้วครับ
อันนี้ที่เรียกว่าหลักซาป่ะคะ
ใช่แล้วครับเรียกว่าหลักซาเพราะมีเป็นน้ำๆเป็นเส้นๆแล้วมี
ค่ะ
กะทิด้วย
มาแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งอันนี้อะไรคะพี่อิง
อันนี้เขาเรียกว่าสิงคโปร์ fried noodle ครับ
ผัดหมี่สิงคโปร์
ผัดหมี่สิงคโปร์ใช่ครับเดี๋ยวเรามาชิมเลยนะครับ เริ่มจากหลักซาก่อน
<laughs> นี่ค่ะ
หลักซาเนี่ยมีเต้าหู้
ค่ะ
ก็มีของทะเลทั้งนั้นเลย ที่นี่เขาใช้บะหมี่เหลืองนะครับเขาบอกว่าเป็นแบบดั้งเดิม
อืม
นะครับ
ค่ะ
บางทีที่เราไปที่โน่นเนี่ยที่สิงคโปร์เขาจะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวมันจะออกไปทางจีนหน่อยแต่อันนี้เป็นทางมาเลอินโดแท้ๆเลยตกลงหลักซาเนี่ยมีเครื่องแกงเหมือนกันเห็นไหมมีใส่ขมิ้นใส่หอมแดงใส่ตะไคร้ใส่อะไร
ให้เราเลือก ใช่ จริงๆเขามีมะนาวกับ
ครับ
ซามบอลใช่ไหมคะ
นี่เขาเรียกแซมบัลนะครับตัวนี้นะครับพี่ขอลองชิมเปล่าๆหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เหมือนน้ำพริกเผาแบบไม่เผ็ด
คล้ายๆน้ำพริกเผาแล้วก็ไม่เผ็ดไม่ใช่รสจัดมาก
เอ๊ะ แต่สักพักเริ่มเผ็ดนะคะ
มันจะมีเผ็ดซ่าๆเพราะว่าเขามีพริกกระเทียมตะไคร้แล้วก็หอมแดงแล้วก็ปรุงรสใส่เกลือใส่น้ำตาลปี๊บใส่น้ำมะขามเปียกใส่อะไรเงี้ยเข้าไปอ่ะ มันเหมือนใส่น้ำพริกเผาอะนะลักษณะออกมาแล้วก็ มีความเข้มข้นของกะทิมากเลยเพราะใช้หัวกะทิในการผัดนะครับ
อ๋อโอ้โห อร่อยมากค่ะพี่อิงคือแบบทานแล้วเนี่ยรสชาติคือนอกจากที่จะได้ทานอาหารต่างชาติเนี่ยต้องถูกปากคนไทยด้วย
ครับ
เข้มข้นนะ
กะทินี่มันข้นมากแล้วก็คล้ายๆข้าวซอย
ข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวแกงคล้ายมากแต่ว่า
แต่มันจะไม่ใช่รสจัดออกมาแหลมๆแบบนั้นมันจะเป็นรสนุ่มๆนุ่มนวลกลมกล่อมมากกว่าครับ
อาจจะ ค่ะอันนี้คือ เป็นกลมกล่อมแล้วก็คือ พวกสิ่งที่เขาใส่ลงไปจะเป็นอาหารทะเล
ใช่อันนี้เป็นบอกแล้วหลักซาชั้นดีใส่อาหารทะเลก้ามปูเป็นก้ามๆนั่น
อ่า เกรดเอนะคะ
เกรด A ครับและที่สำคัญเขาต้องมีเต้าหู้ด้วยนะ
<chuckles> อร่อยอ่ะอร่อยค่ะ
แล้ววันนี้ที่เราจะชิมอีกอย่างหนึ่งนะครับคือหมี่ผัดสิงคโปร์ครับที่นี่เขาจะใส่เครื่องนะครับมีหมูแดงมีกุ้งมีไก่
ค่ะ
แล้วก็เติมพริกลงไปนะครับ
พริกหวานเมื่อกี้เห็นมีเห็ดหอมด้วย
พริกหวานนะครับ มีเห็ดหอมนะครับ
รสชาติมัน คล้ายๆกับปูผัดผงกะหรี่ผสมกับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ <chuckles> สำหรับเชอรี่นะ
อ๋ อใช่ครับเพราะว่าเขาใส่ผงกะหรี่ลงไปด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ชิมแล้วมันไม่ฝืดคอนะ
ไม่ฝืดคอตอนแรกนึกว่าจะแบบแห้งๆอะไรเงี้ยใช่ใช่มันลื่นไปเลยค่ะ
คือจะนุ่มอะครับ ชุ่มๆนะ แล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรเลยเพราะว่าเขาปรุงมาแล้ว
ใช่มันแบบว่าหอมแล้วก็ทานเข้าไปร้อนนิดๆนะเพราะว่าใส่พริกไทย
แต่กินกับหมูแดงจะอร่อยเพราะว่าจะมีรสหวานมาด้วย
อืม
ถ้าเป็นอาหารสิงคโปร์ก็จะมีพวกผัดๆอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขาเป็นคนจีนไง
ค่ะ อืม
คือมีทั้งเชื้อสายจีนเชื้อสายมาเลแต่อันนี้จะเป็นทางจีนนะครับ
คล้ายๆกันแต่ว่าข้อแตกต่างเนี่ยเท่าที่เชอรี่สังเกตดูคือถ้าหากว่าเป็นอาหารจีนเลยเนี่ยอาจจะแบบว่าออกจืดๆมันๆแต่อันนี้เนี่ยคือลักษณะเหมือนอาหารจีนแต่รสชาติแบบว่าจะจัดนิดนึง
จืดๆหน่อยใช่ไหมครับ ไม่แห้งแล้วก็ชุ่มฉ่ำแล้วก็รสจัดด้วย
ค่ะ ใช่
มีทุกรส
ถูกปากค่ะ
ถ้าอยากจะรับประทานอาหารจานเส้นของอินโดนีเซียมาเลเซียหรือสิงคโปร์นะครับต้องมาที่ร้าน MIT ที่โรงแรมแกรนด์มิลเลนเนียมสุขุมวิทตรงสี่แยกอโศกเนี่ยครับปตท.ปิ่นโตทัวร์รับรองความอร่อยนะครับ พร้อมหรือยังครับเชอรี่
พร้อมนะพร้อมค่ะพี่อิงว่าแต่พร้อมอะไรคะเพราะว่านี่ใกล้มืดแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปขับรถ ATV กันไงล่ะ
ขับรถ ATV ตอนจะมืดเนี่ยนะคะ
ใช่ครับไปขับรถ ATV ในอีกบรรยากาศหนึ่งรับรองว่าเชอรี่ต้องสนุกแน่ ก่อนที่เราจะไป test รถเนี่ยเราดื่มน้ำแก้กระหายก่อนดีกว่านะครับ
ดีค่ะพี่อิงแต่อย่าลืมนะคะว่าหากจะดื่มน้ำเนี่ยต้องเลือกดื่มน้ำที่สะอาดเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยว ใช่ครับ เชอรี่พร้อมไหมครับ
โอ้โหพร้อมอยู่แล้วค่ะ <chuckles>
อ้าวงั้นไปเลย เราขับ ATV กันมานี่ก็เริ่มมืดแล้วนะครับเดี๋ยวเราคงต้องกลับแล้วล่ะแล้วว่าแต่ว่าเชอรี่ชอบไหมครับ
โหยสุดๆค่ะพี่อิงต้องขอบอกเลยว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้ขับ
สุด
ATV คือเคยเห็นนะคนอื่นขับมีแต่คนบอกขับไม่ได้หรอกขับยาก แต่วันนี้ทำให้เห็นแล้วนะคะขับได้ค่ะ
ๆงั้นเดี๋ยวเรากลับกันเลยนะครับเชอรี่
ได้ค่ะ
ครับ เป็นยังไงครับเชอรี่มาเที่ยวกับรายการ First Class
ต้องบอกว่าสนุกมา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 กเลยค่ะ
เราไปมาเยอะแยะมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ใช่ค่ะต้องขอบคุณรายการ First Class ค่ะเพราะว่าพอพามาที่นี่เนี่ยทำให้ได้รู้จักที่เที่ยวเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นที่เที่ยวที่โอ้โหมาแล้วต้องบอกว่าประทับใจ
ทริปดีๆอย่างนี้ต้องขอขอบคุณอังสนารีสอร์ทแอนด์สปาบินตันบายันทรีบินตันลากูน่ากอล์ฟคลับบินตันและที่ขาดไม่ได้นะครับคือชาวอินโดนีเซียทุกคนที่น่ารักมากๆเลยบนเกาะแห่งนี้ครับแล้วก็ถึงเวลาร่วมสนุกกับคุณผู้ชมแล้วนะครับเรามีของที่ระลึกอย่างแรกเนี่ยครับเป็นกลองนะครับ
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
ยังไม่พอนะครับยังมีเสื้อยืดอีก2แบบ
อยากจะถามว่าชนชาติใดเป็นคนที่มาสร้างป้อมปราการบนเกาะเบญจงัดค่ะ
โทรมาตามเบอร์ข้างหน้านี้นะครับแล้วก็ต้องโทรมาก่อนเที่ยงนะครับและวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณน้องเชอรี่นะครับที่มาเที่ยวเกาะบินตันกับเราอย่างสนุกสนานด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับพบกับรายการ First Class by ปิ่นโตเถาเล็กได้ใหม่วันเสาร์หน้าเวลา 11 โมงเช้าทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับเดี๋ยววันนี้เราสองคนก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราสองคนอยู่ที่ภาคกลางของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
วิหารอิเซะ
ใครที่มาแสวงบุญที่นี่เพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะครับ จะได้ขึ้นสวรรค์เลย
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูการเลี้ยงวัวมัตสึสกะต้องให้ดื่มเบียร์ด้วยในหน้าร้อน
โอ้โห ตั้งแต่ผมทานเนื้อมาเนี่ย เนื้อเนี้ยเนี่ยอร่อยที่สุดเลยนะครับ